Let's rock.
สวัสดีครับ สวัสดีคนเล่นเกมทุกคนนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ casting เกมที่พวกคุณไม่เคยคิดที่จะอยากดู แต่เราก็กลับมาอยู่ใน Mortal Kombat X นะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับ
กัปตันแบ็กดอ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 
<laughs> เขาท้าไฟใน Mortal Kombat เดี๋ยวจะมึงจะไปไหนล่ะ
เออ
เขาจะมาท้าผมไฟใน Mortal Kombat หลังจากที่เขาได้ไปถอยจอยมาใหม่ เขาบอกว่าพี่อยากจะ
<laughs>
sample หน่อยจอยตัวนี้ผมก็เลยจัดให้เขานะครับ
เปิดซิงเปิดซิงเปิดซิงจอย
วันนี้เราจะมา battle กันในโหมด Test Your Might สำหรับโหมด Test Your Might นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นผมอาจจะ
จะมา
อธิบายอย่างนี้ เหมือนกับกีฬาคาราเต้วิธีการเล่นก็คือ เราจะต้องกดปุ่มที่มันปรากฏเนี่ยสุ่มเลยจนกว่าสัญลักษณ์จะได้ แล้วให้กด RT กับ LT
ใช่ครับ
ให้กดพร้อมกันก็คือเราต้องแข่งกันว่าใครคะแนนเยอะกว่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมและกัปตันใครจะชนะ เดี๋ยวเราจะมาไฟไปด้วยกัน และคลิปนี้ครับ ขาดไม่ได้กับสปอนเซอร์หน้าใหญ่ใจดีของเรา KKG Store อย่าลืมเข้าไปถูกใจและติดตามโปรโมชั่นด้วย กัปตันพร้อมยัง
พร้อมจะลุยกันละมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
มาในส่วนของหน้าต่างเลือกตัวละคร จริงๆ แทบไม่จำเป็นเลยนะ <laughs> แทบไม่จำเป็นที่
เราแรนดอมเลยไหม
เอ้ยไม่ได้ ผมต้องเป็นเจสันวอร์ฮีเท่านั้น เพื่อตอบสนองความ hardcore ของผม
เย้แล้วผมจะเป็นใครเป็นใครก็เป็นแต่ผมไม่เป็นถั่วและเป็นใคร
ลูเคงไงลูเคง อุ๋ย โอเคครับ target แรกคือกระดาษ A4
เย้เท
โอเคมา
เธอหัวใจกระดาษ
ผมหรือกัปตันที่จะมือหักเป็นคนแรก มาเรามาดูกัน จะไปแหละไอ้ยา
เอ้ย แพ้ไปดิ
พร้อมกัน เฮ้ย เท่ากันเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
จังหวะนี้
ให้ตายเถอะโรบินให้พี่เดินสะดวกเถอะ
แม่งโคตรโหดเลยโหมดเหี้ยเลยเนี่ย โอเค อันที่สองไม้ยิ้ม
ขอนไม้กับเรือ
โอเค พร้อม ลุยสวา
โอ้ โหเป็นไงล่ะ
เฮ้ย เท่ากันว่ะ
ไอ้ยา
กัปตันออมให้กูปะเนี่ยมา
สูสีแน่จริงมันนารุโตะบ้าล่ะ
โอ้โห แม่งรีบเปลี่ยนเกมเลย ต่อไปเป็นขอนไม้
ท่อนซุง แหม่ขอนไม้อย่างเดียวเลย
เตรียมตัว โอ้
อุ้ยว้า
โอ้ยทีไม่มาโอ้ย
สะใจ อยากจะหัวเราะ โอ้ยสะใจตรงนี้แหละ
เมื่อกี้มันเป็นมุก
สะใจหรือ
ข้าออมให้เจ้าหรอกกัปตัน
ข้าเดินสะดวกเธอไอ้สอง
ต่อไปนี้ข้าจะเอาจริง ต่อไปเป็นก้อนเต้าหู้ ใช่ปะ เตรียมตัว จ้า
เออ แพ้ครับแพ้
โอ้โห
10 โอ้ทำไมกูได้10อย่างเดียวเลยวะ
โอ้ย กัปตันน่ะสำนักไหนผมนี่เซียน Mortal Kombat
เหรอแน่จริงนารุโตะปะล่ะ
ผมนี่เห็นไส้เห็นพุงไม่ได้
แน่จริงนารุโตะปะล่ะ
มา
เฮ้ยเอาจริง
ต่อไปเป็น Ghost Rider หัวไฟ
โอ้
เมื่อกี้ใครก่อนวะ
โอ้โหชัดเจนอะ
โอ้โหคะแนนแม่งบ่งบอก
ต่างกันลิบอะ
นั่นสิคืออะไรอ๋อ
รู้หรือไม่
เตรียมตัวครับ ด่านมันยิ่งยากมันจะยิ่งกดยากขึ้น
เอา โม
ใครกดสตาร์ท มึงแม่ง กดสตาร์ททำไม โอ้โหกัปตันแม่งตัดกำลังอ่ะโอ้โหกัปตันแม่ง
โอ้โหคะแนนต่างกันลิบอะ
กัปตันแม่งโกง
เอา
อย่าไปฟังมันกัปตันแม่งโกง
สู้ไม่ได้รับเก่งก็หาว่าโป
มาครับตัวเงินตัวทองสับหลังตัวเงินตัวทอง
เฮียนั่นเอง
จัดไปจัดไป
ว้า
โอ้โห กัปตันแม่งแดกที่อะไรเข้าไปเนี่ย
แต่เฮีย
แม่งแมตช์ยิ่งเยอะขึ้นแม่งยิ่งดุโอเค target 8 Copperhead
โอ้โหเฮียตัดหัวไม่พอมึงเอาไปสับขังกงอีกอะ
จังหวะนี้
โอ้ ดูดิแนนโอ้โหลิฟอะลิฟอะต่างกันลิฟอะเป็นไงล่ะ
โอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้ผมสับลงไปก่อนนะเว้ยแสดงว่ามันนับคะแนนที่ปุ่มด้วยเว้ยกัปตันปุ่มที่เรากดอะแพลนทิเนียม
เฮ้ย ใช่ ใช่ โอ้โห
โอ้โหชัดเลยเหล็กกล้า รูปชาวคาน
ผมตายตั้งแต่กระดาษ A4 แล้ว
ใช่ไหม
อุ้ยรอดเว้ย750เอ
เฮ้ยสุดท้ายครับ Target 10 Titanium Symbol
อเป็นไงล่ะ โอ้โห
สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ Mortal Kombat เป็นแบบไทเทเนียมนะครับ สุดท้ายมา จัดไป
เสียงสั่นเสียงสั่น
โอ้ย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 โอ
โอ้ย้
ยกลัวไม่รอดโอ้โห
โอ้
หัวมังกรบุบ
ตายได้อนาถมาก
โอ้โห Test Your Might. โหแม่ง ยากไปไหนเนี่ย โอ้โหรูแม่งเล็กมากอ่ะ กูยังไม่ได้กดเลย อุ้ย เกี่ยวกูขึ้นไปแล้วกัปตันมึงมากับกู
โอ้โหตายโคตรโอ้โหแม่งไม่ให้
โอ้โหโดนระเบิด
ลากเลย บ้าเอ้ย หายใจไม่ทันเลย
ยังไงต้องผ่านเว้ยไม่อย่างนั้นเดี๋ยว มันไม่สรุปคะแนนให้เราเว้ยกัปตัน
อ้าวเฮียกูกดไปแล้วเหรอ เออไปแล้ว <laughs> ลงไปนอนแล้ว
โอ้ยโอ้
เออ
ย
มีขำเยอะ มีขำเยาะเย้ยกันด้วยเหรอเนี่ย
ผีกระชากหัวกันเลยทีเดียว เฮ้ย กดผิด โอ้โห กัปตันพอเหอะไม่ต้องพยายามขึ้นมากับผมดีกว่า ขึ้นมากับผม
โอ้โหเลือดแค่หายเลย
บอกแล้วโอ้โห โอ้โห
โคตรเมื่อยเลยอ่ะ
โอ้โห
อะไรวะนี่ อะไรวะนี่
ยากไปปะวะ โอ้ยจังหวะนี้โอ้ย กดปุ่มเดียวก็ไม่ได้เว้ยต้องกดหลายๆ
พังจอยพังกูไปแม่งแล้วพอแล้วกิน
โอ้
ปวดแขนเลย โอ้โห นี่เหลือรางวัลของผู้แพ้
โอ้โห จังหวะนี้สุดแล้วสุดแล้ว
โคตรเหนื่อยเลย เกมยากเย็นที่หาย
เกมเหี้ย
โอ้โหแม่ง
โดนอะไรโดนอะไรโอ้โห เอ้า โหวงแม่งเล็กมากอ่ะ
ทำไมของพี่มันเป็นสีแดงวะ
กดผิด
จะได้อยู่แล้วอะ
ได้แล้ว เฮ้ย เรียบร้อย
โอ้โห
เฮ้ย
ตายครับตาย้
เรียบร้อยโอ ย
ตายครับโอ้โหยิง
เอาจนได้
โอ้โหแม่งเลย
โอ้โหลูกพุ
นี่เหรอรางวัลของคนแพ้
น
แม่งยิงตะพุนเลย
เฮ้ยเหี้ย
โอ้โหต่าง
นี่ไงคะแนน โอ้โหอ้าว เฮ้ย แล้วยังไง What the fuck แล้วตาสุดท้ายกูล่ะ
ดูโตโต้ฟอย
What the fuck ไอ้เหี้ย
เป็นไง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้กับโหมด Test Your Might นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเล่น MKX ในโหมดนี้เอาไปดูและพิจารณากันนะครับไปเรียกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมานั่งกดปวดมือปวดจอยกันไปจอยพังกันไปข้างหนึ่ง
เกมต่อสู้นี่แม่ง
และสำหรับใครที่จอยพังติดต่อใน
กด
KKG Store ได้นะครับมีบริการเดี๋ยวจะไปซื้อให้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ติดต่อได้เลยและอย่าลืมไปสนับสนุน Mortal Kombat ถูกลิขสิทธิ์กับ KKG Store ฝากไว้ด้วยเท่านี้กัปตันมีอะไรจะฝากไหมหลังจากที่พ่ายแพ้อย่าง
ใครแพ้ใครแพ้พูดอีกทีสิใครแพ
โอเคฝากไว้เท่านี้บาย
้ <laughs>
Oh yeah บาย